ภูเขาไฟฟูจิสวยมากเลย ตอนนี้ประมาณตี 5แต่ว่า อากาศดีมาก อากาศเย็นๆนิดๆ แล้วก็สว่างมาก แต่ถ้าบ้านเราตี 5ก็ยังไม่สว่าง แต่ตอนนี้สว่างเหมือนประมาณ 7-8 โมงเช้าเลย ที่ญี่ปุ่นอากาศดีมาก แล้ว ตอนเช้าสุดๆ แต่ว่ากลางวันยังไม่รู้ แต่ข้างหลังนี่คือตรงข้างหน้าโรงแรมของเรา แต่ข้างหลังเป็น วิวภูเขาไฟฟูจิ เปิดหน้าต่างมาก็เห็นภูเขาไฟฟูจิ ก็โอเคสวยมากอ่ะ วันนี้แบบ สุดๆ ประทับใจสุดๆ ใน การเที่ยวทุกครั้งประทับใจกว่าเกาหลีประทับใจกว่าอะไรแต่ว่า ข้างบนก็เป็นภูเขาไฟฟูจิแต่ว่ามันไม่มีหิมะคลุม แต่ก็ยังไงก็ยังสวยอยู่ ก็ประทับใจมากคุ้มสุดๆ ครั้งนี้ แค่เห็นแค่นี้ก็คุ้มแล้ว แม้แต่มันยังไม่เห็นมีหิมะคลุม แต่ก็อย่างนี้ก็โอเคแล้ว โอไฮโยโกไซมัส